วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง ประภัสสรดาวไทยสงฆ์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ณัฐนรินทร์ผลประพฤติ ยุทธชัยวิชนา วิทยาศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง นิลาวันจันทนะ ภาคภูมิเป้าบุญปรุง ดุลยวัฒน์พลแพงขวา กรกนกข้อสูงเนิน กิศกรบุยกวาง อัศดาวุฒิเจริญธนกุล ภานุวัฒน์ยี่สุนซ้อน สุภาวดีแย้มพุทธ คณิธพรทองสืบสาย พัชรพงษ์ราชไมตรี กานเนกรัตนสิริพรหม สิริลักษณ์ตีรัตน์ ดารุณีแสงอุ่นอุไร น้ำทิพย์ยุพานิช จักรินทร์อิสริ สุพิจารณ์วิไลลักษณ์ ศศิพักเกตอิน ทเนศเรืองนุช ณัฐพัฒน์บุญยกิติโกวิท ธนัชชาเตียนพลกัง นิพาพรขันติกิจ วิทยาศาสตร์บัณฑิต กัจฉกรจันทไทย กนกพรภูลผล กนกวรรณนิ่มพิลา กนกวรรณพุ่มร่มไทร กมลฉัตรดีล่า กมลทิพย์พัฒนพงษ์จรัส กิตบุญเสาะสาย กฤษดาวาริน กวิพัฒน์ร่วมรัก กสมากกไทยสงฆ์ ก้องภพบุญก่อน กัญญาสิริงอกพิไล การกลปดี กิติคุณสิงห์ธรรมา กิติชัยแสนบุราณ กิติพงศ์สิมรี กิติพงศ์สาวิสัย คณาพรทองมณี คณิสพัชนะศึก คทาวุฒิผ่องศิลป์ จริยาลีลา จาตุรนต์สาลิง จิตรการเมืองเหมอะ จินตลาทิพย์ลือตรี จิรพัฒน์บัวรอด จิรพัฒน์บุรณกิติ จิรพัฒน์แสนแสง จิราพรเสียงล้ำ จิราวุฒิเปไทยสงฆ์ จุฑามาศพีระพัฒนวงศ์ เจตรินบุญจวง เจนภาแสนบุญ เจษฎางอินทิศร
ฉัตรชัยจรุงเกียรติสกล ชนกนันท์สมปั่น ชนะการชนะกลาง ชนาพรพันธิอ้วด ชวันวิทย์นาดิโรก ชัญญาธารพันธ์ ชาคริตน้อยดวงศรี ชาชีทานแสนสุด ชัชชาพัฒน์นันทวัฒนพิรม ชานพัฒน์ยนต์พันธ์ ถาปณีฐานะ ทิติวรดาพันกรสิน ชนะธกฤษขยายกิจการ ณภัทรคำสิงห์ณัชชาศรีรักษา ณัชพลโชติกลาง ณัชพลเผือกผุด ณัฐริกาพันโคตร ณัฐการสายโศก ณัฐินันท์พรหมยาลี ณัฐิชาธาตุพุทธชา ณัฐิดาเวียงสีมา ณัฐพลมุตดาราช ณริรัตน์วิโรจน์หลัด ณัฐวัฒน์กรุดมินบุรี ณัฐวัฒน์ชนชนะกุล ณัฐวุฒิมหาเมืองพล ณัฐพลสิมมาอ่อน นุพุทธอาจสุนทร ดนุพลแก้วหมื่นวัย เตชาวัฒน์ยุทธนาปกรณ์ ตติยวิรกุล ตินภพมาสุขดี ตุลการอุ่นสิริ ทักษะวัชรวรเมธ ธนบูรณ์ไทยเอี่ยมมี ธนพลมุรดา ธนภูมิศรีละออน ธนบัตรชลพันธ์ ธนวัฒน์โยธาชัย ทัชชัยถิ่นศรีรอง ธนกรทองดี ธนกรผิวสวย ธนาวุฒิมามศรีทัตภาค ธนิดาสุภาชาติ ธนกมลสิทธิชัยเนตร กกิจนาทันทอง ทัชชัยพรหมผล ทิชากรมาศนอก ธีรพลทวงศา ธีรพัฒน์สานี ธีรพงษ์บุญยวด ธีริชราดุลประสิทธิ์ ณลิกาแก้วใส วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์บัณฑิต ณัฐชัยนาคสิงห์ นิโรบลลุ้นศรี เนวินบุตรี ปินันทาศรีชินเลิศ ไบอันหวง ปณิธานปักกิระนันท์ ปฐมพรภักดีบุตร ปณิธานพรหมทา ปนัสยาพรหมยารี ประพังกรชายวิริยางกูล ปรียาผันสูงเนิน ประวิตาสาริวงศ์ ปวีสุดาเต่าโคกสูง ปวีนาพื้นขุนทศ ปันทรวุฒิอาภรณ์ พันธิธาเมนรัตน์ ปาริรัตน์ยุรี ปิยรัตน์ผาอินดี พงศกรเชียงศรี พงศธรภูน้อย พงษ์พัชระภาคุณา พรชิตาคำแว่น พรทวัฒน์ประวัติภูชเก พรพันธ์ณจตุรัส พัชรพงศ์ติมุรา พัชรรัตน์พรหมสอน พัฒมนวิวัฒน์วิวิทย์สุรการ พิชยาพรภูก้านก้อง พิทยารัตน์พ่อชุมพล พินิชยาโชตถนอม พิพัฒน์พลศรีสำราญ พีรณัฐดวงสาพล พีรพัฒน์ชาเหลา พระใสเศรษฐบดี พระจิราลีบาง พระขพลโกสัยวัฒน์ ภัทรนันท์นราพินิจ ภัทรพลตั้ง ภัทรวดีมีอำนาจ ภัทริกาพรหมดี พานุวัฒน์ตอบแทน พานุวัฒน์เพชรสีเขียว พาบริตินศรีเวียง ภาสกรขวัญสุข ภาสกรมยปัน ภาสวัฒน์วงทอง ภูตเนศสุรชาติพิทักษ์
ภูมินทร์เทียนชัยสิทธิ ภูวดลราชบรรจบ ภูวิทย์กิจวิวัฒน์กุล โภคพิษเครือพันธ์ โภคินเมืองขำ มินชิตาทองใส มุทิตาเดชยศดี รสสุคนพระนิกร รพีพัฒน์ขำวง รัชชานนท์สิริสาร รัชนีพรนวลศรี รัชพลตันสุระ รัฐศาสตร์ศรีตัดสูง รุ่งโรจน์พิมพ์ผุย ฤทัยปู่หลุน ลัดดาวันพิลาวัน วงวิทย์ศรีแก้วนิด วชิรวิทย์กุลสุทธิชัย วทัญญูพลราชม วรัญญาแสนรัตน์ วราพรน่วมนา วราพรสุวิชากร วริสาพันเลิศ วสิทธิพลชมพูวงศ์ วัชระศรีต้นวงศ์ วิภาพรศรีหนองห้าง วิภาพรอุปนันท์ สรัญญาสวัสดิ์รัก สลันใต้สีโคตร สรุตาไพรสว่าง สศิธรวงศานุทัศน์ สศิภาทองดี สศิวิมลแก้วดวงตา ศิรประภาชัยยา สิริชาติขันวรวงศ์ สิริรักษ์คนทา สิริวัลชายสวัสดิ์ สิริวัฒน์เขียวบ้านยาง สุภโชคแย้มศรี สุภวิทย์สิริวิโรธ เศรษฐพงษ์ส่งเจริญ สิทธิพงษ์บับพาน สิริธัญญาเดวิเลาะ สิริวัฒน์วิเศษลา สิริวิมลซอสูงเนิน สุกัญญาวงศ์สวัสดิ์ สุชานาถวิชัยศึก สุนิสาสุวรรณศรี สุภาพรแดนกาใส สุภาวีเกิดแก้ว สุเมธสุธี สุรเชษฐ์ทองประสงค์ สุรวุฒิพิชัยเชิด โสภิดาปรีเลขา โสภิดารอดเวียง หนึ่งฤทัยดีมีวง อดิศรนาเรือง อธิตยาพันขัน อธิตยากรบินทสูตร อนุพงษ์พิมพิลา อนุสลาเปลือยหนองแค่ อภิชัยสิริมาศ อภิโชติวิสิทธิ์บูวงศ์ อภิวัฒน์พรหมผัด อัธพลแน่นดี อรันตั้ง อริศลาขันแก้ว อริศลาภูสมศรี อริสมันเมธีปฏิพาน อัจฉริยากมลเลิศ อาชวาทิพย์ ศรีเนหะ อิทธิพลสบายจิต อุทัยนวรัตน์ เอกรัตน์อาสนานิ เอื้ออาทรวิบูลย์กุล